สวัสดีครับ วันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด พบกับผมนะครับ Geographic List ให้ความน้ำหนักอยู่ที่ฮามาสอิสราเอลที่จะตกลงกันหรือไม่หรือจะยังยิงสู้รบและตายขึ้นไป สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนละ นี่คือภาพรวมนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิงกับเด็ก อเมริกาจะต้องรับผิดชอบด้วยกับอเมริกา กับอิสราเอลเบนเจนาฮูแน่นอนในอนาคตเรื่องของศาลโลกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วกลับมาดูตรงนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ให้ได้งบประมาณอีก หกหมื่นสองพัน ล้านกับยูเครนในการจะช่วยเหลือเขาต่อกรกับรัสเซียต่อไป แล้วก็อิสราเอลอีก หมื่นหกพัน ล้านนั้น นี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่นอน แต่เป็นนโยบายของอเมริกาตลอดที่จะอยากจะเป็นเจ้าโลก นี่คือภาพรวมนะครับ ซึ่งทั้งน้ำมันทั้งอาวุธสงครามส่วนใหญ่แล้วผู้ขายก็มาจากอเมริกาทั้งนั้นซึ่งเป็นไซออนิสต์เป็นชาวยิว ภาพรวมของธุรกิจเชิงทางการเมืองทั้งนั้น กลับมาดูเรื่องของ Macro Outlook นะครับ เฟดแน่นอนครับ เดือนมีนาเดือนหน้าไม่ลดแน่นอน แต่จะไปลดที่เดือนพฤษภาค่อนข้างมากและต่อเนื่องไปถึง สี่ ครั้ง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่ฉะนั้น Asset Allocation ก็จะเห็นชัดเจนว่า ทุกอย่างทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ และก็ Dow Jones สามสิบ Test All Time High ทะลุไปเรียบร้อย ยกเว้น NASDAQ เท่านั้นเอง กลับมาดูให้ดี ทุกคนยังพุ่งเป้า เจ็ด อรหันต์ของเทคโนโลยี เอ ไอ ของอเมริกาจำขึ้นอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง Microsoft Alphabet แล้วก็ Meta Apple Amazon ทุกอย่างเพราะเป็นรายได้ที่จะเติบโตสร้างรายได้เห็นชัดเจน และชิป supply ต่างๆที่จะเกิดขึ้น นี่คือภาพรวมนะครับ สงครามการค้ากีดกันการค้าเกิดขึ้นแน่หลังเลือกตั้ง ถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเขาจะเก็บภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรจะเกิดขึ้นกับธุรกิจของอเมริกันนะครับ แน่นอนมีผลกระทบทางตรง ที่ของเดิมนั้น สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กระทบมาแล้ว ถ้าจะเก็บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์ ขณะที่เดโมแครตโจไบเดนก็เช่นเดียวกัน แต่ทุกคนนะครับบริษัทอเมริกันมีความเชื่อมั่นในธุรกิจของประเทศจีนกลับเข้าไปลงทุนนี่จะเป็นตัวแปรในอนาคตกลับมาดูให้ดี ฉะนั้น asset allocation ทุกคนล่ะครับ hedge fund ทั้งหลาย ซื้อฮ่องกงกับจีน เพราะจีนออกมาตรการช่วยเหลือคุม short selling และออกตั้งกองทุน สอง ล้านล้านหยวน ที่จะซื้อ อี ที เอฟ Fund ทั้งหลาย นี่จะเป็นตัวจุด support ที่ถูก short ลงมาเยอะทั้งฮ่องกงและจีนถึงได้ซื้อ rebound กลับเมื่อวานขึ้น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชัดเจนเพราะทุกคนแล้วว่า cheap ที่สุดถ้าเทียบกับอินเดียที่จำขึ้นมาร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว แม้แต่ ญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน จะเห็นการ move on move out เกิดขึ้นแน่นอน เหมือนกับที่ตลาดหุ้นไทย มกราถูกขายมาหนึ่งสามหมื่นล้าน ตอนนี้ซื้อกลับไป แปดพัน ล้านละในเฉพาะกุมภานี้ อยู่ที่ fund long term กับ medium ทั้งหลาย แล้วก็ต้องตัดสินใจว่า weighted เข้าไป portfolio เพราะ bottom neck ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตลาดหุ้นไทย ถึงแม้จะปีที่แล้วย่ำแย่แล้วตกต่ำถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เทียบกับจีนนั้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ฮ่องกง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับคือสิ่งที่ hedge fund ถึงได้กลับมาซื้อตลาดหนัก ๆ ที่เห็นเกิดขึ้นแล้ว และจากนี้เป็นต้นไปเพราะ asset allocation จะไหลบ่าเข้ามา emerging market มากกว่าใน developed country อย่างอเมริกากับยุโรปที่มีปัญหาเรื่องของ recession เกิดขึ้นแน่นอนในภาพรวมที่ดอกเบี้ย maintain ต่อไปถึงอีก สองถึงสาม เดือน นี่คือภาพรวมของ macro outlook ในการปรับพอร์ตปรับมุมมองให้ดีนะครับ ยังไงซะ weighted กลุ่ม banking ยังไงก็สินเชื่อได้ดีแน่นอนในธุรกิจแถบนี้ทั้งหมดในอาเซียนทั้งหมด แล้วก็กลุ่มของพลังงานทดแทนที่รัฐบาลจีนทุ่มงบประมาณทั้ง อี วี แบตเตอรี่ลิเธียม แล้วก็อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์ม แล้วก็เรื่องของ climate change คาร์บอนเครดิต นี่แหละครับ สิ่งที่เราต้องเก็บเข้าพอร์ตในตลาดหุ้นไทยนะครับ เขาทุ่มงบทำให้กลุ่ม เอ ไอ ทั้งหมดของจีน jump ขึ้นอย่างรวดเร็วแข็งแกร่งขึ้นแน่ตั้งแต่อาลีบาบา เทนเซ็นและทุกอย่างไล่ขึ้นไป เพราะทุกคนต้อง share buyback กลับ นี่คือภาพรวม share buyback กลับเห็นชัดเจนมากที่สุดในตลาดที่ถูก short ลงมาเยอะๆ แม้แต่ตลาดหุ้นไทยจากนี้เป็นต้นไป กลุ่ม banking กลุ่มสินเชื่อ และก็กลุ่มของเทคโนโลยี เอ ไอ ซึ่งเดลต้าเพิ่มการลงทุนละ ห้าร้อย ล้านเหรียญและคงเพิ่มต่อไป ฮาน่าแคลคอมก็น่าจะเพิ่มที่ตลาดไทยเช่นเดียวกันเพื่อไป supply chain ในอนาคต ไม่เก็บหุ้นเหล่านี้จะเก็บอะไรล่ะครับ แม้แต่กลุ่ม healthcare ก็เช่นเดียวกัน ที่จะเติบโตเป็น hub medicine ทั้งหมด ที่จะไทยเป็น base ฐาน ชัดเจนในเรื่องอุตสาหกรรม อี วี เรื่องเรื่องของ supply chain เทคโนโลยี เอ ไอ ที่หัวเว่ยเอาไทยเป็นหัวหอก เขาเลือกไทยทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นจีนชัดเจนครับ ส่งสัญญาณว่าจะเลือกฐานผลิตที่ไทยในการฐานส่งออกอย่างรวดเร็วคือ อี วี และอุตสาหกรรม เอ ไอ Chip Supply ฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับ หัวเว่ยและ เอส เอ็ม ไอ ซี Chip ของจีนก็จะถูกซื้อแข็งแกร่งขึ้นไปเทียบกับของ ที เอส เอ็ม ซี หรือแม้แต่ เอ เอ็ม ดี ของอเมริกาแน่นอน เพราะทุกคนต้องไหลกลับไปลงทุนอเมริกาอีก สาม ปีเกิดขึ้น แต่ตอนนี้พร้อมแล้วทุกอย่างในอาเซียน Southeast Asia เช่นเดียวกัน Tech เอ ไอ ทั้งหมด ไทย มาเล อินโด ฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามต้องแข่งกัน แต่โดยภาพรวมนะครับ ศักยภาพเราแกร่งมาก อยู่ที่นโยบายของภาครัฐ ตั้งหลักให้ดีแล้วครับ เกือบ หก เดือนและไม่มีนโยบายอะไรที่ใหม่ ถึงทำให้แต่ทุกคนไม่ว่าเป็น World Bank หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ให้ จี ดี พี ไทยจำขึ้นในปีนี้ไม่ต่ำกว่า สาม นะครับ เทียบกับปีแล้วที่อยู่ที่ สอง นี่คือภาพรวม เพราะยังไงเติบโตและเติบโตแข็งแกร่งแน่ โดยเฉพาะ tech jump ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ปีนี้เป็นอย่างต่ำๆถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน ก็ต้องซื้อ sector เหล่านี้ให้แกร่งมากยิ่งขึ้น พร้อมกับอุตสาหกรรมของ healthcare อุตสาหกรรมของ Tech Stock ทั้งหมดในเรื่องของ โซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์ม โรงไฟฟ้าทั้งหมดก็เป็นจังหวะซื้อเก็บเข้าพอร์ตแล้วครับ ถูก short ไว้เยอะ ต้องถูกซื้อกลับแน่นอนเก้า จี พี เอส ซี บี จี นี่คือภาพรวมนะครับ ส่วน Energy นั้น Supply เหลือล้นอยู่ก็เป็นการเก็งกำไร Trading Port และ Earning Result แล้วก็จ่าย Dividend Pay ในเดือนมีนา คือแถบเหล่านี้ทั้งหมด แล้วก็กลุ่ม Mobile Phone ก็ต้องเก็บให้ดีทั้ง Advance ชัดเจนที่จะเติบโตแข็งแกร่ง นี่คือภาพรวมของ ตลาดหุ้นไทยนะครับ ทดสอบใน คิว หนึ่ง แน่นอน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุด และใน Second Half ที่ Earning จะจำขึ้น เทรนด์ดอกเบี้ยขาลงตั้งแต่ Second Half ชัดเจน กนง.น่าจะลดดอกเบี้ยพฤษภาหรือมิถุนายนนี้แน่ตามของเฟดเกิดขึ้น อย่างน้อยๆต้องมี ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ basis point เกิดขึ้น และก็ภาพรวมนะครับ หุ้นก็ต้อง rebound First Half ชัดเจน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด และในครึ่งปีหลังปิด index สิ้นปีต้องจำขึ้นจากปีแล้วที่เราติดลบถึง ยี่ ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะจำขึ้นได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือกลับที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุด ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุด สวัสดีครับ